ก่อนจะไปว่ากันต่อสลับสับเปลี่ยนบรรยากาศท่านผู้ชม ขณะนี้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวกลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่
โอ้โห ค่ะ
ของคนไทยกับคนต่างชาติจำนวนมาก จากกระแสเนี่ยฮะ
โอ้ รถติดค่ะ
รถติดมาก กระแสหมูเด้งฟีเวอร์ลูกฮิปโปแคระ สาวน้อย ดีดเด้งเหลือเกิน นักท่องเที่ยวมาพากันมาจนกระทั่งเนี่ยหลายคนไปรอคิวตั้งแต่สวนสัตว์ยังไม่เปิดเลย
แล้วก็โพสต์ด้วยนะคะบอกว่าเนี่ยมารอเป็นคิวแรกๆเลยกลัวจะมาสายแล้วไม่ได้เห็นความเด้งของน้องหมูเด้ง
นี่
ทางผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวผอ.ณรงค์วิทย์บอกนะคะบอกว่านักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเยอะค่ะปกติวันธรรมดาจะมีประมาณ 800-900 คนวันหยุดจะอยู่ที่ 3,000 ถึง 4,000 คนแต่ช่วงนี้หมูเด้งฟีเวอร์นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวเฉพาะเมื่อวานนี้ทะลุหมื่นนะคะส่วนใหญ่มาจากกรุงเทพพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็มีสื่อต่างชาติมาถ่ายทำรายการด้วย
นี่ท่านผู้ชม อย่างวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็มีสื่อญี่ปุ่นมาเพิ่มอีก ทั้งนี้ทั้งนั้น ปรับเวลาเฉพาะวันหยุดเนี่ยปรับรอบเข้าชม
ค่ะในช่วงเช้าจะเป็น 8 โมงถึง 10 โมงแล้วก็ให้ชมเป็นรอบๆนะคะรอบละ 5 นาที
เพื่อไม่ให้เบียดกันจนเกินไป
ให้ทุกคนได้ชมอย่างทั่วถึงค่ะวันนี้วันแรกที่มีการจัดระเบียบแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีการติดตั้ง CCTV ที่บริเวณบ่อเลี้ยงฮิปโปแบบเรียลไทม์ 24 ชั่วโมงแล้วการรักษาความปลอดภัยตอนนี้ก็มีการติดป้ายขอความร่วมมือในการเข้าชมด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ณรงค์วิทย์ชดช้อยยืนยัน มาตรการนอกจากติดป้ายประกาศเดี๋ยวพรุ่งนี้วงจรปิดมายังจัดเจ้าหน้าที่ดูแล ถ้าพบว่ามีการล่วงละเมิดต่อสัตว์จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุด ต้องให้ทุกคนรักและเอ็นดูน้องเหมือนลูกหลานเพราะเขาเป็นสิ่งมีชีวิต ไม่ใช่มาถึง เราแจ้งแล้วใช่ไหมว่าหมูมันจะเด้งตอนกี่โมงเนี่ย
ค่ะจะเด้งตอนเช้าค่ะ 8 โมงถึง 9 โมงค่ะ
แล้วจากนั้นมันจะนอน
จะนอนก่อนค่ะแล้วน้องจะตื่นมาเดินแค่ประมาณ 3 ชั่วโมง
เขาจะตื่นมาเด้งอีกทีช่วงบ่ายสอง
ช่วงบ่ายใช่ค่ะ
และอีกนั้นไม่นานสวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็ปิด เพราะฉะนั้น เขายังเด็ก นักท่องเที่ยวมาเนี่ยจำนวนหนึ่งพอมาในช่วงที่เขาหลับเขาต้องนอนกำลังกินกำลังนอน บางคนตะโกน บางคนเอาน้ำราด
ค่ะ
บางคนขว้างของใส่จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนี่ ถ้าน้องนอนหลับก็ดูตอนหลับ ท่านผอ.บอกอย่างนั้น
อย่าไปปลุกค่ะ
มีเด็กๆเสียงเช้านี้ใช่ไหม
ฉะเชิงเทราค่ะ
เพื่อมาดูน้องหมูเด้งเลย
น่ารักค่ะ อ้วนๆ หางสั้นๆ
แล้วลักษณะพิเศษของน้องเขาชอบทำท่าอะไรครับ
เด้งเก่งค่ะ
แล้วความรู้สึกที่ได้เห็นน้องหมูเด้งมันเป็นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นค่ะ
จากกรุงเทพค่ะ ตื่นแต่เช้าแล้วก็มาดูเลยมาถึงแล้วก็รีบมาดูน้องหมูเด้งแต่เช้าเลยเพราะว่าตอนเช้าๆก็คือเหมือนเขาเป็นรอบให้อาหารน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามน้องจากแบบทางโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นน้องน่ารักดีอย่างเงี้ยก็เลยแบบชอบน้อง น้องน่ารักมากใช่แล้วก็แบบเหมือนน้องโตไวมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนมาดูน้องเยอะมากแล้วก็เมื่อกี้ได้ดูไปประมาณ2นาที3นาทีเนี่ยค่ะเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เขาจัดคิวให้เราได้เข้าไปดูน้องอย่างเงี้ยค่ะ
ท่านผู้ชม
จะนั่งงับหัวเลย
เขายังเด็ก
ค่ะ
อายุเพิ่งเกิด10 กรกฎาคมนี้เท่าไหร่เอง ถึงแม้จะดีและชอบสวบหรือชอบงับก็ตามที่แต่ยังเด็กมาก ทั้งนี้ทั้งนั้น นอกจากที่เมื่อวานนี้นำเสนอไปในเบื้องต้นท่านผู้ชมว่าดังไปทั่วโลก ถึงขนาดที่นิตยสารไทม์เขาพาดหัวข่าว เธอคือสัญลักษณ์เธอคือตำนานและเธอคือโมเมนต์ ไวรัลหมูเด้งฮิปโปแคระ อีกหลายสำนัก อย่าง BBC นี่ก็พาดหัวข่าวหมูเด้งลูกฮิปโปแคระคนดังของสวนสัตว์ไทย The Guardian ฉันตั้งเป้าให้เธอโด่งดังลูกฮิปโปแคระที่เป็นขวัญใจในโลกออนไลน์ The Independent พาดหัวข่าวว่าหมูเด้ง ฮิปโปแคระ ดาราไวรัลสวนสัตว์ไทย Straits Times ลูกฮิปโปแคระของไทยหมูเด้ง ถูกนักท่องเที่ยวรังควานผอ.สวนสัตว์ประกาศดำเนินการจัดการ ท่านผู้ชม นิตยสารฟอร์บนี่ปกติระดับมหาเศรษฐีเท่านั้นนะ
ค่ะ ก็พาดหัวข่าวนะคะ บอกว่าหมูเด้งคือใคร ฮิปโปโปเตมัสตัวน้อยที่แพร่ระบาด
หรือ People พาดหัวข่าวว่าลูกฮิปโปที่มีชื่อแปลว่าหมูเด้ง ทำให้สวนสัตว์มีผู้ชมเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าและต้องแจ้งเตือนเรื่องความปลอดภัย Economic Times
หมูเด้งลูกฮิปโปแคระที่ผันตัวมาเป็นดาราดังระดับโลกได้อย่างไร
มาเลเมล
ก็พบกับดาราโซเชียลมีเดียคนล่าสุดของไทยขอแนะนำหมูเด้งฮิปโปแคระอายุ 2 เดือน
Telegraph
พาดหัวข่าวบอกว่านักท่องเที่ยวสวนสัตว์เตือนหยุดคุกคามเซเลบลูกฮิปโปแคระ
CNBC สักหน่อย
พาดหัวบอกว่าหมูเด้งฮิปโปแคระจากลูกสัตว์สู่ไอคอนโซเชียลมีเดียได้อย่างไร
อันนี้คือสำนักข่าวใหญ่ๆยังไม่นับในโซเชียลนี่เต็มไปหมดหลากหลายประเทศ
<laughs> ค่ะ
และนี่คือ เด้งแล้วเช้านี้ เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อช่วงหน้า
ค่ะ
เฮ้ยมันดีดเกิน เฮ้ยขอโทษ